สังเกตดูไหมภายในวัดเราเนี่ยถึงบอกว่าให้สังเกตใจตัวเอง ไม่ใช่ไปสังเกตคนอื่นรู้หมดเลยคนนั้นออกจากกุฏนอนกลางวันกินลักกินข้าวเย็นก็โหเห็นนะรู้หมดเลยคนอื่นเป็นยังไงอันไปสอดแบบไปส่องดูเขาเรียกอะไรเป็นหูเป็นตาคุณบอกคือนะ <laughs> เป็นคนดีเป็นคนดี <laughs> คนดีอะไรอ่ะไปเพ่งมองแต่ความไม่ดีของคนอื่นมันไม่ใช่วิสัยถ้าดีจริงมันต้องดีจากดีคือเฝ้ามองความไม่ดีในใจตัวเองเนี่ย มันอยากดูความไม่ดีของคนอื่นมันนี่แหละไม่ดีเบรกมันไว้เบรกใจเจ้าของเนี่ยอย่าไปเบรกผู้อื่นให้เชื่อในสิ่งเชื่อในกฎของกรรมเชื่อในกฎของธรรมชาติตัวเนี้ยใครทำอะไรไว้เขาคนนั้นแหละเป็นผู้รับผลเองก่อนกระทำเนี่ยเราคือผู้เลือกนะแต่เมื่อใดที่เรากระทำลงไปแล้วกรรมคือผู้เลือกเราทีเนี้ยเราเป็นทาสแล้วนะมันถึงต้องมีสติปัญญาจริงๆเราจะทำอะไรลงไปแต่ละขณะอย่าไปทำตามใจตัวเองมาฝึกมาหัด มาแก้มาไข ภาวนาคืออะไรอ่ะภาวนาคือพัฒนาพัฒนาตัวเองนี่แหละพัฒนานิสัยตัวเองเนี่ยจิตเนี่ยนะถ้ามันหลงอะไรแล้ว ต่อให้เราทำอะไรมันผิดทั้งหมดเลยนะมันหลงทั้งหมดถึงต้องมาฝึกจิตไงเพื่อไม่ให้มันหลงหลงยังล่ะหลงอารมณ์หลงความคิดธรรมชาติของจิตจริงๆถ้ามีสติปัญญาคือผู้รู้อารมณ์แต่ถ้าเรายังทำตามอารมณ์อยู่อันนี้ยังใช้ไม่ได้อะสติยังไม่ตั้งมั่นมากพอให้เห็นมันไม่ใช่ให้ทำตามมันมันจะเห็นมันได้ก็ต่อเมื่อมันมีหลักทีเนี้ยมันก็ต้องวกมาเข้ามาที่หลักที่กรรมฐานพี่หน่อยจะขึ้นไปนั่งกันจะยับมานั่งทั้งไหนอยู่นี่ <laughs> หนูก็มีผู้คุยนะเนี่ย แหวกให้พี่หน่อยนะแหวก
พี่หน่อยมานั่งตรงนี้ นั่งตรงกลางเทคนิคทำสมาธิให้สงบไวทำอย่างไรครับ
สงบแบบสมถะกับสงบแบบวิปัสสนาเนี่ยคนละอย่างนะสงบแบบสมถะนี่คือสงบคือจิตเข้าไปสงบเข้าไปในสมาธิแต่สงบแบบวิปัสสนาคือมีอะไรเกิดขึ้นรู้เนี่ยรู้เท่าทัน แต่คนส่วนใหญ่จะชอบสงบแบบสมถะจะชอบคิดว่าความสงบคือต้องไม่มีอะไรเลย
สมถะที่เข้าฌานไหมแม่เจิ้น
ใช่ใช่ใช่ เข้าสมาธิแหละคนส่วนใหญ่เวลาทำนั่งเขาปุ๊บจะเอาตัวนั้นจะเอาความสงบแต่ความสงบจริงๆคือเรารู้ทันความไม่สงบนี่แหละตัวนี้เป็นวิปัสสนาเป็นตัวปัญญาเลยแต่เราไม่ชอบเพราะมันเหมือน มันไม่ได้อะไรมันโง่อะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรอ่ะลักขณูปนิชฌานก็คือรู้ทันลักษณะแต่ละขณะขณะนี่เองมีอะไรเกิดขึ้นรู้มีอะไรเกิดขึ้นรู้เนี่ยมันจะไม่มีความรู้ที่แบบเขาเรียกอะไรบ่ได้เห็นสีเห็นแสง แต่ว่าหูตัวนี้ดับทุกข์ได้ดับอารมณ์ได้
แม่จันมีไหมที่แบบว่าเข้าไปอยู่แบบนานแล้วก็อยู่คือนานในเวลาที่เข้าไปอยู่นะชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็อยู่มานานหลายปีแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะมี อารมณ์ที่แบบว่าผุดขึ้นมาที่แบบมีความรุนแรงอะไรเงี้ยมีไหมแม่เจิ้น
กสิมีอยู่บ่จัก
ลอง
แต่หนูสังเกตเบิ่งหนูนะ
อืม
ถ้าเข้าไปในพวกนี้แต่อารมณ์ออกมาข้างนอกเหมือนเดิมเลย
อืม
เหมือนเดิมเลยเพราะมันไม่ได้ทำระหว่างวัน
อืม
มันจะไปทำแค่ช่วงนั้นมันอาจจะเห็นอยู่บางทีแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำยิ่งถ้าโกรธนี่จะแรงมากแล้วจะไม่ฟังใครด้วยเพราะมันคิดว่ามันได้แล้วมันตัวที่เสริมอัตตาตัวดีเลยก็คือกูเก่งมันจะออกรู้ข้างนอกด้วยแต่มันก็จะมีบางช่วงพี่หน่อยที่มันไม่มีความกระเพื่อมเลยแต่มันเป็นแค่บางช่วงอย่างเก่งประมาณเดือนนึงมันจะไม่มีอารมณ์อะไรผุดขึ้นมาเลยมันจะไม่มีอะไรเลยจนบางครั้งว้านิพพานหรอบ่มันวะมันไม่มีอะไรเลยมันราบเรียบหมดเลยเพราะกำลังฌานตัวเนี้ยมันสงบสงบสงบเรื่อยๆแต่แป๊บนึงพอมันขึ้นมามันเอาใหญ่เลยนะทีเนี้ยถ้าเราปฏิบัติจริงๆเราสามารถวัดสอบตัวเองได้อยู่หรอกสังเกตอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ
การที่เข้าไปเป็นวิปัสสนาเนี่ยความมัน
มันคือสิ่งเดียวกันแต่ทุกวันนี้เราชอบแยกเราชอบแยกจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเจริญอย่างใดอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกันแหละหลวงปู่ชาเคยพูดว่ามันเหมือนคมกับสันคมมีดกับสัน
กับสันนี่
สันมีดมันคืออันเดียวกันออกไปอ่ะ
เราเอาตัวเราออกไปเป็น
ใช่ใช่ใช่
คือไม่ได้คิดไม่ได้มีความรู้สึกแค่รับรู้อย่างเดียวแล้วออกไปเป็นรู้
ใช่
รู้อย่างเงี้ย
ใช่ เอาง่ายๆเลยสำหรับคนที่ปฏิบัติบ่ต้องจับหลักอย่างไรไม่ต้องจับอะไรเยอะเอาแค่ลมพอเมื่อใดที่อยู่กับลมได้จะเห็นความคิดและอารมณ์ไม่ต้องเข้าใจอะไรไม่ต้องเข้าใจว่าตัวไหนวิปัสสนาตัวไหนสมถะอะไรไม่ต้องเข้าใจอะไรทั้งนั้นหรอกเดี๋ยวมันจะเข้าใจของมันเองแต่เพราะตอนนี้เราอยากเข้าใจอ่ะไอ้นี่แหละเป็นตัวตัณหาลาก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 เลยไม่เห็น
สอบถามครับ ผมเห็นจิตที่กระเพื่อมเวลาเจออารมณ์ แต่ตนเป็นคนดูอยากถามว่าจิตเป็นทั้งตัวกระเพื่อมและตัวรู้กระเพื่อมหรือเป็นคน
กุศลกับอกุศลมันมีสองตัวนี้อยู่ตลอดเวลาคิดดีกับคิดไม่ดีเนี่ยลากกันไปอยู่ตลอดเวลาเหมือนชวนไปกินเหล้าเนี่ยความคิดเกิดขึ้นแล้วเพื่อนชวนไปกินเหล้าไอ้กุศลบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนึ่งบอกไปเหอะเพื่อนจะรอคิดว่าตัวไหนจะมีกำลังถ้าได้ออกไปปุ๊บก็แสดงว่าตัวอกุศลมีกำลังกว่าเพราะเราต้านไม่ไหวเราไม่สามารถเป็นผู้ดูได้เมื่อใดที่ทีนี้เมื่อใดที่สติเราเริ่มมีกำลังขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นตัวสองตัวเนี้ยตัวที่สามคือตัวดูนะทีเนี้ยตัวสติเนี่ยแต่ก่อนเราเห็นสองตัวใช่ไหมล่ะเราไม่เป็นอกุศลสมถะและวิปัสสนามันคืออันเดียวกันบนฐานลมอารมณ์ศีลก็อยู่ในนั้นเมื่อใดที่เราอยู่กับลมได้สมาธิก็อยู่ในนั้นมันคืออันเดียวกัน
มีคำถามนะคะแม่ชีครับ เข้าใจในธรรมแต่ตัดตัณหาไม่ได้มันคืออะไรครับ
ไอ้ที่เข้าใจทั้งหมดน่ะมันเป็นสัญญา ตายวันหนึ่งเราต้องแก่วันหนึ่งเราต้องเจ็บเราอยู่กับหลักอยู่กับฐานอยู่บนลมเห็นการทำงานของมันไปเรื่อยๆตัวนี้แหละคือตัวถอดถอนไปในตัวค่อยๆเห็นค่อยๆเห็นมันดับเองมาประจักษ์แก่ใจเราเองยังไม่โดนตัวเราเลยนะแค่ของลูกเราเจ็บเนี่ยใจเราจะที่มันยึดไว้เนี่ยไม่มีทางถอดถอนได้ด้วยความเข้าใจนะเมื่อใดที่เข้าไปเห็นความจริงเท่านั้นไปก็ต่อเมื่อการปฏิบัติทวนเข้ามาเห็นจิตเห็นใจตัวเองเนี่ยไม่ใช่รู้มากหรอกไม่ใช่ไปรู้อะไรเยอะแยะไม่ต้องรู้หรอกว่ามันเข้ามันออกยังไงขันธ์ห้ามีอะไรทำงานยังไงแต่เมื่อใดที่เรามีฐานเราจะเห็นเข้าถึงสภาพธรรมนั้นจริงๆโดยที่เราไม่ต้องรู้ชื่อมันเห็นหน้ากิเลสเห็นอาการกระเพื่อมเห็นจริงๆสัมผัสกับสภาพธรรมนั้นจริงๆเลยไม่ต้องใส่ชื่อให้มันแต่ทุกวันนี้เรามานั่งท่องชื่อมีอะไรเกิดขึ้นไม่เที่ยงนะเกิดดับนะเป็นทุกข์นะเนี่ย มันเลยดับไม่ได้ พอเวลาอะไรกระทบเข้าแรงๆปังเอาไม่อยู่ เพราะอะไรอ่ะเราสร้างเหตุไม่ตรง แทนที่เราจะมานั่งดูการทำงานของมันเรากลับไปเป็นผู้ทำงานซะเองซะ <laughs>
เพราะว่าส่วนมากเจอปัญหาหรือความทุกข์ก่อนถึงจะเข้ามาในการทำภาวนาหรือว่าเพื่อที่จะมาหาสติให้กับตัวเอง